เดี๋ยว
ใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่
เอ๊ะบ้านอ๋อไม่ใช่แล้ว โอ้ย
นคร
โอ้โหเอฟ ว้าว
นี่ไงบ้านของออน นี่ไง
โอ้โหเขา โอ้โห
เราหนังหมดแล้วก็น่าจะลงกับพม่านะ
มา เดี๋ยวไปยิน
หมาโหด
ว่ามาฟัดเหรอ
เออ
มาวัด
หมาโหด
อย่าเพิ่งลง
อย่าพึ่งลงลงมึงใต้
มา กัด
มาบุกการด้วย
มาหลบอ่ะ
มาชิง
ตัวเมียนะ
ไม่ต้องหรอกไป เร็ว
มันเชื่อง
โอ้โห มีการต้อนรับอย่างดีมาก
รอดแล้วก็เพื่อน
ใหญ่ที่สุด
มาคนโดนมา ไม่เนี่ยโจโจ้ น่าจะ
ดูเกงรองเท้าลูกเสือเลย
ไปบ้าน
ลืมลองลืมลอง
ไปบ้านไปเปลี่ยนผ้าเพื่อว่าเดี๋ยวที่สวนน้องพุ่งไปกัน เอารถกันใหญ่ไป
ตอนนี้นะครับ เราก็จะเดินมาทางมาถึงที่ วัดถ้ำมาสักอย่างนึงครับ ผมเพิ่งเคยมาครับ เขาบอกว่าบันไดมันประมาณสูงประมาณ200ขั้น เดี๋ยวเราไปดูกันว่า200ขั้นจริงหรือเปล่า พยายามไปถ่ายข้างล่างกูนะ ทำถ่ายข้างล่างโอ้โหดูดิเสียหมดเลยข้างบนก็ดูดีเหรอผมถ่ายข้างล่างทุเรศเลย
มีด้วยเจ็ด
นี่เป็นเสียงคนเขากำลังเจีย กระเบื้องอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ใช่
เจ็ดหรือเปล่า
หายใจก็ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ต้องหอบหรอก ไปคือไป
อ๋อทะเลตรงนู้นอ๋อนี่เส้นขอบฟ้า นี่เส้นขอบฟ้า ก็คือที่นี่นะครับก็คือเป็นที่เก็บอัฐิของพระพุทธคาสภิกขุนะครับก็คือ เจ้าอาวาสสวนโมกของประเทศไทยเรานี่เองนะครับ อันนี้เป็นขี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นขี้อะไรนะฮะดูครับ <laughs> ขี้โค ถึงแล้วครับ
มาพัฒนามาทำให้ มาตาสีมันกับพวกมัน แต่พระแต่ไม่รู้ทำไม
เหนื่อย เขาจะรู้ กลับมาที่
นี่แหละครับนี่ก็คือ วัดเขาวัดถ้ำใหญ่นะฮะข้างในก็มี ปริมาณแค่นี้ครับ ถ้าขึ้นไปทางนู้นอีก จะเป็น อ่างเงินอ่างทอง ไม่ใช่พี่อ่างเถิดเทิงนะครับ
อ๋อนี่มีเปิดไฟ
จากเราเดินทางจากถ้ำมาแล้วนะครับตอนนี้เราจะเดินทางไป กินข้าวนะครับที่ข้างโรงเรียนทำขนมจีนไม่รอแล้ว
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
อะไรนะ
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย เดี๋ยวจะได้แล้ว
อะ
นี่นะครับแล้วก็มาถึง อะไรวะ
หน้าสวนโมก
สวนโมกก็คือ อยู่ในจังอำเภอไชยานะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วกัน ก็มาดูไว้เผื่อพาน้องมาเที่ยว นะ ไปดูกันข้างใน นี่ก็อยู่ที่มหรสพวิญญาณนะครับก็ไม่รู้
ไปดูพระธาตุ
ไปดูยากนะครับข้างใน เดี๋ยวมาดูเองดีกว่า เรามาดูเองดีกว่า เพราะตอนนี้ง่วงนอนมาก ไม่ตะไคร่แล้วครับ ไม่ตะไคร่หรอ
ใช่
ไม่ตะไคร่
ตกปลาเจอตัว
ไม่รู้ อะไรวะ ขี้เหรอ นี่เราก็มาถึงภูมิเรียมนะครับ พามาดูแมงดานะครับแมงดาตาย นี่คือแมงดาตัวที่หนึ่ง นี่คือแมงดาตัวที่หนึ่ง ไอ้นี่ตัวพ่อ ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะ พาน้องมาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า ต้องถามประธาน ไม่เกี่ยว มีอะไรมากครับเป็นทะเลน้ำก่อยครับ มีหอย มีทะเลครับ
แรงมาก
แค่นั้นเองไม่มีที่พักที่นี่ มีแต่ ห้องน้ำจืดเอาไว้อาบน้ำเล่นน้ำเค็มแค่นั้นเอง
ไปบน
ตอนนี้อยู่ไหนครับ
คนเยอะๆ
สถานีรถไฟ
แบบกางเกงสมัยก่อน
ทำไมครับ
การ์ตูนตีแบบสมัยก่อน
ที่ไหนนะ
ที่เป็นฟิตๆ
ที่ไหนครับ
ที่ไหนนะ
แค่เนี้ย
มาเบาๆ
ทัศนะ
เออ
ตรงนี้มันจะเว้า
ไอ้นั่นแหละ อยู่ที่นั่นแหละ
ก่อนหน้า
เดินทางกลับ
กลับไปไหนครับ
มันจะตรงอย่างนี้เลยอะ
อะไร
กางเกง
ไม่ได้กลับกรุงเทพอะครับ
แบบเหมือน
ที่เดียวกันนั่นแหละ
มันเป็นเกงวิ่งไงเหมือนเกงวิ่ง
ได้อะไรบ้างครับของฝาก
ถ่ายวิดีโอเหรอกูได้กู โอ้ตลอดเลย
ครับ
นี่ก็ถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับแล้วก็เป็นทางกลับบ้านครับ กลับไปทำอะไรก็ไม่รู้ครับ กลับไปทำอะไรก็กลับไปนอน อยากนอนมากเลยตอนนี้จะนานดิกูอายนี่กูอายกล้องจะนานจะนานคนอื่นบ้าง
เดี๋ยว ของไงครับประธาน
อะไรวะกินบ้าง
ยิ้มอย่างเดียวเลย
มะนาวแล้วไปดูบุหรี่ที่ชามะนาวมาเนี่ย ต้องทามะนาว
เรื่องของ
ไป30 บาทนะ